ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านของก็อตซิลล่าหมาล่านะครับผมร้านนี้เราเคยมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งตอนเปิดเพจใหม่ๆ อันนี้ก็เป็นการมาครั้งที่2นะครับ อันนี้ลีนาเลือกอะไรบ้างเนี่ย
เลือกที่อยากกินอ่ะไม่รู้อ่ะเขาก็ไม่รู้
เลือกที่อยากกิน อันไหนมันดูน่าอร่อยก็กินอันนั้นแหละ
ใช่
อันนี้ปกติก็คือเปิดกี่โมงอันนี้
ไม่
ตอนนี้เปิด4 โมงเย็นถึงตี 1อะค่ะ
เปิด4 โมงเย็นถึงตี 1
ใช่ค่ะ
อุ้ยถึงที่หนึ่งเลยเหรออ๋อ
ใช่
ใช่ถึงตี 1ลีนาตกใจหูโตเลย เปิดถึงตี 1
เออใช่
ไปมาเลย
ปกติเราจะหิวหลัง5 ทุ่ม
<laughs> เออก็ไม่รู้นะก็เลยไม่ได้เดินออกมา
ที่ร้านนี้นะครับ ปกติก็คือจะเป็น10ไม้แถม1นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไก่ใช่ปะ
ใช่เอาไปแล้วเออเนี่ยยางละไม้ไปเลย
อันนี้ก็เป็นไก่เป็นเนื้อ ไก่กับเนื้อไปอย่างละไม้เอาไปอย่างเอาเนื้อไป3ไม้ดิ
เออเอาไปแล้ว
อันนี้มันเนื้อนะ
อีกสอง
โอเค
เอานี้เพิ่มอีกใช่ป่ะ
อันนี้มันเนื้อหรือมัน
อันนี้ยัง
อันนี้เนื้อมัน
เอาเนื้อ3ไม้ ลีนาเขาจัดมันเนื้อแล้วอะตัวแน่ใจเหรอว่ากินมันเนื้อ
เออหวานเนาะเราอ้วนเอานี้ก่อน
ออซิล่าหมาล่า10 บาททุกไม้10ไม้แถม1เวลามาซื้อก็ต้องระวังรถหน่อยนะครับ เพราะว่าร้านจะอยู่ติดถนนนะ
เออเดี๋ยวโดน รถสอยตูด
คิดว่ามีอันไหนที่ร้านหมาล่าอื่นไม่มีปะหรือว่าปกติทั่วไปหมดเลย
อันไหนอย่างเงี้ยเหรอคะบาง
ใช่
อืม
ไม่แน่ใจนะว่าร้านไหนร้านมาม่าไม่มีแต่ว่าเป็นไก่กับไก่พริกไทยดำเนื้อพริกไทยดำพวกเนี้ยของอันเนี้ยเราจะหมักเองทำเอง
อ๋อ
เอาเป็นว่าอันไหนไม่เคยเห็นไปว่าพิเศษเนาะ
เออแต่เขาบอกว่าไอเนื้อหมักไก่หมักเนี่ยเป็นสูตรของทางร้านเอง
อ๋อเนื้อหมักไก่หมักคือสูตร
ใช่
เออ
ทางร้านเองอ๋อสรุปแล้วก็คือเนื้อหมักไก่หมักเป็นสูตรทางร้าน
ใช่
ส่วนอันอื่นพิเศษไหมก็แล้วแต่เราว่าเคยเห็นที่อื่นหรือเปล่า
ใช่เมนูที่เขาไม่เคยเห็นแถวบ้านใช่ไหมบ้าน16อ่ะเออเพราะเขาเคยกินประจำเนี่ยก็มีไอ้พวก สาหร่ายอะแฮมสาหร่ายอะไม่เคย
สาหร่ายแฮมสาหร่ายไม่เคยเห็น
เออไม่เคยใช่
วัตถุดิบที่ร้านนะครับที่ขายดีสุดก็จะเป็นตัวเนื้อแล้วก็ตัวไก่ ตัวจะเอาเผ็ดระดับไหน
กลาง
เผ็ดระดับกลางอ่อนวะ
ทำไมตัวเดากันไหน
เอากลางก็ได้
มาก <laughs> ถามเพื่อน
ปกติเวลาลูกค้าสั่งเขาชอบเผ็ดระดับไหนครับ
ลูกค้า ส่วนมากจะเป็นเผ็ดกลาง
ส่วนมากเป็นเผ็ดกลาง
ใช่
อ๋อแสดงว่าเราสองคนก็อยู่ในขั้นเบสิกกันแหละ
แล้วก็จะมีแบบว่า
ได้
เผ็ดแบบระดับสามโลกเลยประมาณแบบสี่ห้าคนได้
สามโลกเห็นระดับสามโลก
อ๋อ
แบบขอเผ็ดเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
เผ็ดระดับ3โลกนี่เป็นไงอ่ะ
โอ้ สุดๆในโลกอ่ะ
แบบว่าเอาเผ็ดที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเผ็ดที่สุดเลย
แต่บางคนก็บอกว่าขอเผ็ดน้อยที่สุดเลยอย่างเงี้ย
อ๋อเผ็ดน้อยที่สุดก็มี
อ๋อมันก็มีหลายคนนะเนาะบางคนก็บอกเอามากสุดบางคนก็บอกเอาน้อยสุด
ใช่
อ่า
น้อยสุดนี่ก็บอกว่าน้อยที่สุดของที่ร้านเลยนะคะแบบน้อย
อ๋อแล้วมีแบบนี้ไม่ต้องใส่พริกไหม
ๆมีแบบนี้
ไม่จิ้ม
อันใส่อย่างนี้มันก็พอเนี่ยสลิดสลิดอย่างนี้ก็พอเนี่ย
อ๋อ
มีบางคน
ใส่แบบสลัดสลัดก็พอ เนี่ยเมื่อกี้นี้เขาบอกมันมีเวลาเหมือนแบบให้ลูกค้าผิดใช่ป่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาเราก็ดูด้วยว่าของเราถูกเปล่า
เออเช็คด้วย
บางทีผิดไปบางทีแบบเราก็จำได้ว่าเขามากลับมาเราจำได้แล้ ก็ขอโทษเขาแหละแล้วก็ต้องแบบ ความผิดของเรา
แล้วมีแบบลูกค้ากินไปครึ่งไม้แล้วเพิ่งนึกออกป่ะ
อันนั้นเขากลับมาบอกว่าผมกินหมดแล้วนี่ไม่เป็นไร
อันนี้ตอนแรกก็คือจะไปซื้อเลือกมา 11 ไม้สรุปวันนี้เขาให้
ใช่อย่าซอสก็ร้อนนี้เลย
แล้วก็อันนี้ก็เป็นร้านของน้องชายนี่เขาเป็นตัวอะไรนะ
มะพร้าวลอดช่องปะ
มะพร้าวลอดช่องเดี๋ยวไปกินดู
น่ากินมาก
เดี๋ยวถ้าอร่อยก็ถามพิกัดร้านนี้
ใช่เดี๋ยวจะตามไป
ร้านบังเขาต่อ ไปร้านน้องนี้เขาต่อแพ็กเกจที่ร้านนี้นะครับผมเขาก็จะเป็นตัวถ้วยแบบนี้มาให้นะตัวซอสก็จะมาฉ่ำๆแบบนี้นะครับซอสหม่าล่าบิส กินหม่าล่าฉุนขึ้นจมูกเลย อันนี้ขนาดเผ็ดกลางเนี่ย
เผ็ดแบบ3โลก4โลกอะทำไง
จิตใจทำด้วยแล้วคนกินแบบเผ็ด3โลก4โลกเนี่ย
เผ็ดมันอุ้มน้ำฉ่ำๆเลย
เผ็ดขึ้นตาอันนี้นะครับเป็นอันที่ผมกังวลกับลีนาที่สุด กลัวมันติดฟันไม่ใช่อะไรหรอกเขาเป็นห่วง เห็ดเข็มทอง ถ้าใครอยากจะลองกินนะครับก็ไปได้นะครับรามคำแหง53นะครับร้านจะอยู่ตรงข้ามกับซอย1ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับซอย1เลยแต่ตอนซื้อต้องระวังหน่อยนะระวังรถลาอะไรพวกนี้ด้วยขอคำอีกหนึ่งคำจะปิดกล้องแล้วขออีกหนึ่งคำ
ไก่
งับ ชุ่มปาก
เ
ผ็ด
เราเป็นคนที่กินเผ็ดได้ไม่มากเท่าไหร่
ลิ้นชาลิ้นเปรี้ยว
เบิ่งน้ำ
เบิ่งน้ำด้วย สาหร่ายเต็มฟันเลย
เฮ้ย
สนับสนุนโดยสินธรบุฟเฟ่
นุ่มทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธร
ก๋วยเตี๋ยวนิยมเส้นสาขาหนองจอก
ตุ๋นเข้าเนื้ออร่อยเข้าเส้น
หมอนรองนอนสุขภาพ
แบรนด์แฮงกี้เฮาส์